ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เลสเตอร์ขอยึดจ่าฝูง เช็ควาร์ดี้ เชลซีไร้กองเต้หวังเมาส์ยิงต่อ จิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้หากคว้าชัย จะพังงาดยึดตำแหน่งจ่าฝูงลีกทันที แต่ต้องลุ้นให้เจมี่ วาร์ดี้ฟิตสมบูรณ์ทันช่วยทีมล่าตะข่าย เกมเปิดบ้านรับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่เอ็นโกโลกองเต้ร่างกายยังไม่พร้อมลงสนาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันอังคารที่ 19 มกราคม ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ HD1 เวลา 3:15 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ปะทะเชลซี สนาม Kingpower Stadium สภาพทีมโดยทั่วไปเลสเตอร์จิ้งจอกสีน้ำเงินภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือพาทีมโชว์ฟอร์มสุดแจ่มหลังชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ในเกมล่าสุด เป็นการคว้าชัย 3 นัดติด พร้อมหลังอยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนน และขึ้นทำเนียบลุ้นแชมป์ลีกอย่างเต็มตัว โดยนัดนี้หากยอดทีมอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้า 3 แต้มได้ จะแซงทั้งเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้และปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดขึ้นไปยึดหัวแถวของตารางคะแนนทันที ความพร้อมเกมนี้บีรอตจะต้องลุ้นความฟิตของเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าตัวเก่าที่มีอาการเจ็บสะโพกรบกวนมาจากเกมล่าสุด ถ้าไม่ไหวจริงๆก็มีเคเลชี อิเฮียนาโชพร้อม standby อยู่แล้ว นอกจากนั้นไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติม ขาดแค่เดนิส ปราดมิดฟิลด์เบลเยียมที่ต้องพักยาวรายเดียว ส่วนการจัดทัพก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีการปรับเล็กน้อย โดยเฉพาะในเกมรับชักล่าโซยุนชูที่ฟิตแล้ว ก็มีลุ้นเบียดเวสลีย์โฟฟาน่าออกสตาร์ทเช่นกัน เจมส์แมดิสันกับฮาวิบาร์นส์พร้อมเคลื่อนเกมแดนกลาง หนุนเจมี่ วาร์ดี้หรือเคเลชี อิเฮียนาโชปิดสกอร์แดนหน้า เชลซี แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีพาทีมชนะฟูแล่ม 1-0 ในเกมล่าสุดจากหนึ่งเดียวประตูโทนของเมสันเมาท์กองกลางดาวรุ่ง เป็นการคว้าชัย 2 นัดติดต่อกัน สภาพทีมล่าสุดนาแลมออกมายืนยันว่ายังไม่สามารถใช้งานเอ็นโกโล กองเต้ห้องเครื่องคนสำคัญ ที่ยังมีปัญหาบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขาทว่าจะได้อันเดรสคริสเตนเซนเซนเตอร์แบ็กของทีมหายเจ็บกลับมามีชื่ออยู่ในเกมนี้ น่าจะใช้จอร์จินโยยืนแทนตำแหน่งนี้ การจัดทัพก็น่าสนใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างหรือไม่ โดยเฉพาะในเกมรุกติโมแวร์เนอร์และแทมมี่อับราฮัมที่เป็นแค่สำรองในเกมก่อน ก็มีลุ้นสลับมาออกสตาร์ทด้วยเช่นกัน แต่แกนหลักขาประจำรายอื่นไม่ว่าจะเป็นเตียโก้ซินวา เบนทิเวล เมสันเมาท์และฮาคิมซีเยกยังพร้อมบู๊เหมือนเดิม รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามเลสเตอร์ซิตี้ 4-2-3-1 แคสเปอร์ชไมเคิล ทิโมธีคาสตันเย่ ชักล่าโซยินชู จอห์นนี่ อีแวนส์ เจมส์จัตติน วิลเฟรด เอ็นดีดี ยูริเตลมอง มาร์ค อัลไบรตัน เจมส์แมดิสัน ฮาวิบาร์นส์ เจมี่ วาร์ดี้ หรือเคเลชี อิเฮียนาโช ผู้จัดการทีมเบรนแดน ร็อดเจอร์ เชลซี 4-3-3 เอดูอาร์ เมนดี้ เซซ่า อัสปริเกตา ติอาโก ซินวา อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เบน ชิเวล มาเตโอ โควาซิช จอร์จินโย เมสัน เมาท์ ฮาคิม ซีเยก แทมมี่ อับราฮัม ติโม แวร์เนอร์ ผู้จัดการทีมแฟร้งค์ แลมพาร์ด ผู้ตัดสินคาอิก พาวสัน Head to Head เลสเตอร์ชนะ 1 เสมอ 3 เชลซีชนะ 1 28 มิถุนายน 2020 รายการ FA ครับเลสเตอร์ซิตี้ 0 เชลซี 1 1 กุมภาพันธ์ 2020 รายการพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ซิตี้ 2 เชลซี 2 18 สิงหาคม 2019 รายการพรีเมียร์ลีกเชลซี 1 เลสเตอร์ซิตี้ 1 12 พฤษภาคม 2019 รายการพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ซิตี้ 0 เชลซี 0 22 ธันวาคม 2018 รายการพรีเมียร์ลีกเชลซี 0 เลสเตอร์ซิตี้ 1 แลมพาร์ดเผยนักเตะหนึ่งรายชวดทริปเยือนเลสเตอร์พร้อมอัปเดตข่าวการย้ายทีม แฟรงค์ แลมพาร์ดเปิดเผยว่ามีเพียงแค่เอ็นโกโล ก็องเต้ที่จะพลาดลงสนามในเกมบุกเยือนเลสเตอร์ซิตี้คืนวันอังคารนี้เพราะยังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ เฮดโค้ชเชลซีให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมผ่านวิดีโอคอลทางซูมจากคอบแฮมโดยเขากล่าวว่าขุมกำลังส่วนใหญ่ฟิตพร้อมสำหรับโปรแกรมเยือน King Power Stadium ซึ่งรวมถึงอันเดรส คริสเตนเซนที่ฟิตกลับมาอีกครั้งแต่กองเต้จะไม่สามารถลงเผชิญหน้ากับอดีตต้นสังกัดของเขาได้คริสเตนเซนพร้อมแล้วแต่โชคร้ายที่เอ็นโกโลยังไม่พร้อมครับแลมพาร์ดระบุแฮมสตริงของเขายังไม่ค่อยพร้อมสำหรับนัดนี้นี่คือ2คนที่ผมมีอัปเดต กองเต้พลาดลงเล่นในเกมที่พวกเราบุกชนะฟูแลมเพราะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบ5ใบขณะที่คริสเตนเซนไม่ได้ลงสนามตั้งแต่เกมที่เสมอกับแอสตันวิลล่าเพราะบาดเจ็บหัวเข่าจากนัดดังกล่าว แลมพาร์ดแสดงทัศนะถึงนักเตะหนึ่งรายที่ย้ายออกจากทีมโดยสัญญายืมตัวในวันนี้ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับแดนนี่ ดริงวอเตอร์ที่ย้ายไปเล่นให้คาซิมปาซ่าด้วยสัญญายืมตัวในการได้ออกไปแล้วหาโอกาสลงสนามให้ตัวเอง ผมไม่ได้พิจารณาถึงการโละนักเตะออกเพื่อหาคนเข้ามาแทนในจุดนี้ผมแค่พยายาม make sure ว่าสมดุลของขุมกำลังนั้นเหมาะสม ฟิกาโยเป็นนักเตะที่กำลังพัฒนาทีมของเรามีเซนแบ็ก4คนเมื่อปีที่แล้วและผมไม่สามารถส่งทั้ง4คนลงเล่นในเกมเดียวกันคุณต้องพยายามหาความสม่ำเสมอในช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปฟิคาโยเคยมีส่วนร่วมและหลังจากนั้นก็ไม่มากนัก ปีนี้เรามีเซนแบ็ก5คนมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากโดยพวกเขาบางคนไม่ค่อยได้ลงเล่นบ่อยนักและนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาจะย้ายออกไปแบบยืมตัวเพื่อพัฒนาการของตัวเขา เขาเป็นนักเตะอายุน้อยและก้าวหน้าไปมากในช่วง2ฤดูกาลนับตั้งแต่ผมได้ทำงานร่วมกับเขาซึ่งสิ่งดังกล่าวจะดำเนินต่อไปโดยเราจะหาเส้นทางที่ดีที่สุดเพื่อสิ่งนั้น บอสได้กล่าวชื่นชมผลงานของเมสัน เมาท์กับการมีส่วนร่วมในระยะหลัง ผมไม่มั่นใจว่าจะมีคนวิจารณ์เขาได้อย่างไรในช่วงหลังในโลกยุคปัจจุบันมันเป็นเรื่องง่ายมากที่จะได้ยินเรื่องพวกนั้นแม้ว่าคุณจะไม่ใช้โซเชียลมีเดียซึ่งมันคือสิ่งที่ผมรู้สึกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเช่นกัน เขาเป็นมิดฟิลด์ประเภทที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมเวลาที่ไม่มีบอลสำหรับสายตาคนนอกมันอาจไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนการตีลังกายิงหรือการสับขาหลอก3ครั้งเขาทำเรื่องพื้นฐานได้ดีเขาออกบอลไวเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่พิเศษและเราก็ได้เห็นในระยะหลังที่เขาทำประตูและแอสซิสต์ได้ด้วย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกนักวิจารณ์น่ะผิด ใครก็ตามที่เข้าใจหรือเรื่องฟุตบอลแล้วได้ดูเมสัน เมาท์ลงเล่นก็จะเข้าใจว่าเขามีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งมากแค่ไหนเขาเพิ่งอายุครบ 22 ปี ลองนึกภาพตอนที่เขาอายุสัก 25 หรือ 27 ปีสิ สุดท้ายมีการโฟกัสเรื่องการสร้างโมเมนตัมเพื่อผลักดันไปเกาะโซนหัวตาราง เราแค่ต้องพิจารณาถึงการแข่งขันที่รออยู่ข้างหน้าพยายามคว้าชัยชนะและผลักดันตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเราไม่อยู่ในตำแหน่งที่แย่นักเรามีช่วงเวลาสั้นๆที่ผลงานไม่ดีแต่ถ้าเดือนนี้เราคว้าชัยชนะได้ต่อเนื่องภาพรวมมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไปแล้วในฤดูกาลนี้ดริงวอเตอร์ย้ายทีมแบบยืมตัวแดนนี่ ดริงวอเตอร์ย้ายไปร่วมทีมคาซิมปาซาด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ เขาย้ายไปร่วมทีมจากประเทศตุรกีหลังจากลงสนามให้เชลซีไป 23 นัดและยิงอีก1ประตูการลงเล่นนัดล่าสุดให้ทีมชุดใหญ่สิงห์บลูเกิดขึ้นในรายการคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อปี 2018 นับตั้งแต่นั้นกองกลางชาวอังกฤษย้ายไปเล่นแบบยืมตัวในพรีเมียร์ลีกให้กับเบอร์ลี่และแอสตันวิลล่าแต่ตอนนี้จะโยกไปค้าแข้งในลีกสูงสุดของแดนไก่งวงกับคาซิมปาซาซึ่งอยู่ในตำแหน่งกลางตารางของซูเปอร์ลีกดริงวอเตอร์ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาเล่นให้กับเชลซีในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 โดยเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับการลงเล่นเคียงข้างเอ็นโกโล่ ก็องเต้การประเดิมสนามกับสิงห์บลูของเขาเกิดขึ้นในเกมลีกคัพที่พวกเราเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 จากนั้นเจ้าตัวได้โอกาสเป็นตัวสำรองอีกหลายครั้งและเป็นตัวจริงในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลณสนามแอนฟิลด์รวมทั้งชัยชนะที่น่าประทับใจเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ประตูแรกของเขากับสโมสรเกิดขึ้นในเกมสุดท้ายของปี 2017 โดยเป็นการซัดใส่สโต๊กซิตี้ในนัดที่เราเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มไป 5-0 ในครึ่งหลังของฤดูกาลนอกจากการลงเล่นเกมเหย้านัดที่เสมอกับบาร์เซโลนา 1-1 ในรายการแชมเปี้ยนลีกเขาเป็นตัวจริงใน 4 นัดแรกของการแข่งขัน FA คัพ 7 นัดระหว่างเส้นทางที่พวกเราชูถ้วยที่เวมบลีย์แต่การบาดเจ็บทำให้เขาต้องปิดเทอมก่อนเพื่อนและหมายความว่าไม่สามารถลงสนามในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศดริงวอเตอร์จะใช้เวลาที่เหลือในฤดูกาล 2020-2021 ในประเทศตุรกีกับคาซิมปาซา โควิดทำอะไรไม่ได้แชร์สนั่นเชลซีเตรียมทุ่มสุดตัวเซ็นฮาแลนด์ซัมเมอร์ เชลซีเตรียมทุ่มเต็มสูบเพื่อเซ็นสัญญากับเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมควักกระเป๋าเป็นสถิติการย้ายทีมจากการเปิดเผยของ The Athletic สื่อดังระดับโลก ฮาแลนด์ซึ่งซัดไปแล้ว 19 ประตูจาก 17 แมตช์ให้กับต้นสังกัดในฤดูกาลนี้มีค่าฉีกสัญญาจำนวน 66.6 ล้านปอนด์ แต่จะยังไม่มีผลจนกว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2022 โดยฟอร์มของนักเตะในเวลานี้ร้อนแรงจนทำให้บรรดายักษ์ใหญ่ในยุโรปทั้งเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจอยากได้ตัวไปเสริมทัพ สำหรับรายงานล่าสุดจาก The Athletic ระบุว่าเชลซีพยายามที่จะเซ็นสัญญากับหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์วัย 20 ปีหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่าอาจจะต้องทำให้พวกเขาต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินจำนวนมากกว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะก็ตาม ขณะเดียวกับดอร์ทมุนด์รู้อยู่แล้วว่าคงเป็นอีกครั้งที่พวกเขาต้องเสียนักเตะสำคัญ ซึ่งซัดไป 35 ประตูจาก 35 แมตช์นับตั้งแต่ที่ย้ายจากเรดบูลซัลซ์บวร์กมาเล่นกับทัพเสือเหลืองเมื่อเดือนมกราคม 2020 ส่วนเชลซีต้องการที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้าระดับโลกรายนี้มากๆ และเชื่อว่าด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่ส่งผลต่อสถานะทางการเงินสโมสรทั่วยุโรปทั้งหมด ซึ่งทำให้คู่แข่งยากจะเสนอค่าตัวสูงกว่าพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามดีแอตเลติกรายงานเพิ่มเติมว่า อุปสรรคเดียวเท่านั้นที่ขัดขวางเชลซีในการเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ก็คือมิโนไรโอลาเอเย่นของนักเตะ เนื่องจากนายหน้ารายนี้เคยทำให้สิงห์บลูพลาดได้ตัวโรเมลูลูกากูในปี 2017 เมื่อนักเตะเลือกซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฮัดสันโอดอยเล็งติดทีมชาติอังกฤษสู้ศึกยูโร คัลลัมฮัดสันโอดอยเตรียมตัวสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษชุดทำศึกยูโร 2020 โดยพร้อมทำงานหนักเพื่อเอาชนะใจแกเร็ธ เซาธ์เกตให้เลือกเขา ในการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตปีกรายนี้เผยว่าการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติที่กำลังจะมาถึงอยู่ในความคิดของเขา ซึ่งนักเตะเริ่มทำผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง ผมอยากกลับเข้าไปติดทีมและไปลงเล่นในทัวร์นาเมนต์กับพวกเขา คัลลัมกล่าว คุณต้องค่อยๆทำไปทีละเกมและทีละวัน แข้งวัย 20 ปีเคยลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษมาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี และมีเป้าหมายรับใช้ทีมชุดใหญ่ให้มากกว่า 3 นัดที่ทำไปแล้ว คุณแค่ต้องเฝ้าทำในสิ่งที่กำลังทำและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ใช่ครับ การแข่งขันยูโรอยู่ในความคิดของผม ฮัสซันโอรอยทำผลงานที่ดีในฤดูกาลนี้ และเป็นตัวอันตรายไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนในสนามให้กับสิงห์บลู ช่วงเวลาที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ เขายิงไปแล้ว 5 ประตูพร้อมทำอีก 2 แอสซิสต์ใน 15 นัด ฟอร์มปัจจุบันทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะมองไปถึงตำแหน่งในทีมชาติ ซึ่งเจ้าตัวคิดว่ายังสามารถทำงานได้มากกว่านี้ คุณต้องใช้ทุกโอกาสเขากล่าว หากผมลงเล่นเต็มเกมหรือลงช่วงท้ายเกม คุณต้องแสดงให้เห็นในสิ่งที่สามารถทำได้ และต้องเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ สำหรับผมคือผมอยากมีชื่อติดทีมชาติ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละนัด ตอเรสเริ่มจับงานโค้ช เฟนโด ตอเรส อดีตกองหน้าเชลซีเริ่มต้นก้าวแรกสู่อาชีพกุนซือ โดยเข้ารับงานโค้ชกับทีมแอตเลติโกมาดริดชุดบี หลังจากที่แขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2019 มาก้ารายงานว่าตอเรสกลับไปที่สเปนและรับงานโค้ชกับแอตเลติโกอดีตต้นสังกัดของเขา รายงานระบุว่านับตั้งแต่ที่ตอเรสเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมโค้ชของริกกี้อลอนโซ นักเตะหลายรายประทับใจกับการจัดโปรแกรมซ้อมของอดีตดาวยิงผู้เคยคว้าแชมป์โลกเมื่อปี 2010 และตัวเขาเองก็มีส่วนร่วมกับเซสชั่นต่างๆ เช่นกัน อดีตศูนย์หน้าลิเวอร์พูลมีหลายอย่างพร้อมนำเสนอให้กับทีมอะคาเดมี่ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์ฝึกที่ผลิตนักเตะมากพรสวรรค์หลายราย อาทิดาบิดเดคาและโกเก ตอเรสยังเคยร่วมงานกับผู้จัดการทีมหลายคนที่คว้าแชมป์รายการต่างๆ เช่นบิเซนเต้ เดลบอสเกรวมทั้งราฟาเบนิเตสกับโชเซ่มูรินโญ่ หัวหอกเลือดสเปนิชลงสนาม 172 นัดให้กับเดอะบลูยิงไป 45 ประตูพร้อมทำอีก 35 แอสซิสต์ เขาเป็นส่วนหนึ่งในขุมกำลังชุดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2011-2012 และยูโรปาลีกในซีซั่นถัดมา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ